กับสบายดีเด้อทุกคนมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้
เอาไปใส่จ้ะ อยากแซ่บ
ที่เที่ยงนาน้อยคือเก่าพี่น้องสบีกำลังทุบหน่อไม้
สวัสดีจ้า
บ่เห็นจับเอาใหม่ <laughs> ทำไม
ไม่ใช่มัน
ไม่พี่
จ้า
<laughs> ทุบเอาได้พี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ได้จักเพราะว่าหน่อไม้น้อยเนาะบีหน่อไม้พอดีแกงนะพี่น้องแหนงอ่อนๆพอดีแกงนะแบบว่าอันที่เขาเจ้าตัดไม้ออกแล้วแล้วมันโป่งขึ้นมานะบี้ถ้าเบิ่งจักหน่อยนะแห้งสิคัก ไปหามาใส่ถุงไว้เนาะ
มันอ่อน อันนี้ใส่ถุงมันแซ่บบ่ออกมาเนี่ย
แกงโลดทุบโลด
แกงอะไร
โอ้ยไปแล้วผัดบ่อิ่ม แกงโลดสด กินเหลน
เก็บผักขาอยู่สวน
อยู่ไส
สวนนี่ถิ่มหมดแล้ว
มี
ซาถิ่มหมดแล้ว ผักขามากินกับ
ผั กขาผัดว่า
ผักขา
มีอยู่ดอกผักขาแถวคันนาคันไห่ก็มี
บ่แล้ว
มันมียาฆ่าหญ้าบ่
อยู่สวนมันนะเอออยู่สวนมันอ่อน
มีสวนน้อยนี่ก็มี ของแน่แม่อันเก็บให้แม่ยานาแม่ยานาแล้วก็กินผักขาดในสวนเฮา ทุบเอาเฮาบ่ได้จักเพราะว่าหน่อไม้น้อยพอดีแกงนะพี่น้อง นี่พอดีกินบ่ายพุ่นเลยนี่ ไผหิวกับปั้นกินไปก่อนจ้ำปลาแดกปลาตำไปก่อน สดฮ้อนๆเนาะพี่น้องแซ่บๆอยู่เที่ยงไห่เที่ยงนาน้อย พี่น้องเอ้ยหมอก็ได้ ข้าวเดียวพี่เอ้ยผดคักกว่านี้นะติดโต
เพื่อใช่
เกลือใส่เรียบร้อยแล้ว เกลือเป็นนัวน้ำตาลบ่อ้าบ่าวพะนังเผาอันนั้นทุกคน นั่งเผากระปู <laughs> เฮ้ยตัวได้กระปูตัวหนึ่งบ่ไทกล้านั่งเผากระปูคนดิเอาให้เพิ่นเบิ่งทีดิ ทุยาทุยาได้ลูกทุยา ไอ้ไว้เอามือขึ้นบ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้นะ บ่ทุยา
มันใหญ่กัน
บักนาเบียบ่เฮ็ดเนาะ
ระเบียบพักอันนั้น
ทุยาดูลูกเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรสุนาปะลุงสบายดีปะลุงไว้ไว้
เบีย ระเบียก็ลองมือหนึ่งก็มันใหญ่กัน
สบายดีปะลุงผุนน้องนาเบียนอนอู่ เด็กๆนอนอู่เอาอย่าเฮ็ดมันเด้อลูก มาห้ามเล่นดูเอาจับเล่นดู จับเล่นดูลูก ชามสิแตก ถิ่มยังลงน่ะไทกะ มันอยากลง ลงไปผัดบ่คือหมู่
ไปนั่งขี้ขาว
ลงตัวผัดบ่อยู่ตัวผัดดื้อ
สงกระเบิดมาขี้เหนียวกัน
ดีสูงไปพักไว้
No no no
น้องไทกะ กินงอใส่ถ่านได้บ่ดี มันแตกบ่ใส่บ่ใส่เครื่องบ่
โบบ่ใส่มันแหกแตกแล้ว ใส่ไปโลด ใส่แล้วอัดไว้
ลงไปเอาถ่านก่อน
เอาใส่
มีเห็ดปวกนำเลยพี่น้อง เห็ดปวกแต่ข้าวจะกี่วะ <laughs> ใส่ถุงไว้
ปกมันจ้องนะ
อืม
พอนับมา
อืม ปากน้องมั้ยป้อนน้องนะลูก ใส่ปากน้องเลย ป้อนน้องเลย เสียงลงหน่อยเด้อไหมเอ้ยเขากล้องแม่ บ่ถ่ายกินแกงหน่อไม้บ่
กิน
เสียงหยัง
ก็ได้กิน
เสียงหยัง มาเอามาข้างมัน ข้างหมอซื่อๆได้นี่นะ ว้ายเจอพอเจอถ่านแตกพี่น้องเอ้ย ซื้อถ่านเจอถ่านแตกผู้
เตานี่คือเงือกไปทางนั้นเจ้าเห็ดใหม่เด้อ
เอาเข้ามาขึ้นมาใหม่ดิ
หื
เอาขึ้นมาแล้วมันอันนั้นดิเขาต้องเอาขี้เถ้าใส่ทางนั้น
ออกอันนี้นะ ออกแล้วเอาใหม่เอาใส่ใหม่ มาเอานักกีฬาเอาดินทรายนะมันจังเพียง
เอามันอยู่ใส่ละไข่
ดินทรายสิเอาอยู่ไสโมไดิมีดินทราย
ไข่เรื่องใส่ค่ะ
ดิน
หมอ
บอกดินทรายกับดินธรรมดา ไปก่อนนะ ให้มันผดก่อนจักหน้อย เป็นท่านั่น เคี้ยวไปค่ะ
มันบอก
ไปตรงไปแดกใส่ อันนั้นสิก่อนเอาใส่ปลาหนอนเนาะ
เยอะมันบอกกิน
พอแล้วฮะ
มันบอกกิน
น้องบ่กินซ้ำ เป็นยังจังบ่กิน
น้ำมัน
ปิดไว้ก่อนให้มันพดอีกสักหน่อยนึง
อยากกินแกงหน่อไม้
ปิดฟ้าไว้ซะก่อน ทอดไข่ ถ้ากินแกงหน่อไม้น้องบ่กินบ่ไทกาบ่กินซะบ่ บ่กินซ้ำ กินข้าวกินน้องมวยสบายดีปะลุงเนี่ยน้องมวย
สบายดีป่าลุง
น้องใหม่ทำไม
สบายดีป่าลุง
กินข้าวก็ทอดไข่ถ้ากินอันนั้นแกงหน่อไม้ตี้กินแต่ไข่หลายก็เบื่อแล้ววะเนาะ
แน่นอนไก่ แน่นอนไก่นะ
มันเป็นหมักแตง
ขาดเป็นนัวก็แล้วโลด กดมันนะ
ต้องเคยเอาเมื่อทำมันมาเด็กหน่อยนะ
สุกเรียบร้อย
บ้า อยู่แต่ห้องน้ำขึ้นก็อยู่ บ้าบอก มันอยากมา ว่าบ้ามันคือบอกมันเลย
อ่ะตักแบ่งให้พวกนั้นแน่ แกงลายได้พี่น้องเอ้ย อ่ะให้เฮาตัวใหญ่ ตักไปให้ซุปมันพญานาคมีกวนน้ำ แกงเพื่อหมูน้ำมันแกงหน่อไม้เฮาจังว่าจะแกงลายนะเพื่อหมูนี่อ่ะ แคบเลยพ่อเราหน้าเบียร์ นัวปลาแดกที่นัวๆแล้วก็ไอ้แม่นเอาโลด
นัวอะไรล่ะ มันบ่นัวกัน
เอาลงซะ บ่ทันนะ
ก็แหละ
กินหลายขนาดตรงนี้ ซุปเปอร์นี่เห็น
ไปเปิดโทรศัพท์แล้วไปหลินเนาะ จะกินข้าวแล้วไปหลินเนาะกิน กินแล้ว อ้าวเดี๋ยวกินแกงทำไมแกงไม่นั้นมันลาย
ตักแบ่งให้อเมยนะกับอันน่ะ เอากวนน้ำ
เคยกินเลย
แกงหน่อไม้แซ่บๆ
อิ่มเลย น้ำได้จานน้ำยังเคยอิ่มแล้วคนมาถึงว่ะ เรื่องน้ำไว้เราเคยบอกกินแล้ว เองก็แล้วเคยจะกินอีก ไปหลิน เออไม่เคยของแถวก็ได้เนาะ เฮ้ยมันจะออกปะ กินบ่ กินบ่ ฮะ
เวลาเขากินเข้าไปในปากเขานะ เขาจะเอิ้นว่ามันดาวรีดนะ <laughs> ผู้เฒ่าเอิ้นว่าผักคาดดาวรีด
อืม หน้าอะไรก็เก็บกินนะ
อยู่ที่งานเขาเด็ดออกเด็ดทิ้งลกทิ้ง
อ๋อตกแตก
อืมเผ็ด
มันตกแตก จะ
ดูต้นเด้ดูต้นป่าบ่ ฮะ
อากะขึ้นมา
เมื่อจะไปมันที่ไหนไป
ไปก้าวหน้ามาให้แม่หน่อยไว้ไม่ซื้อเลย
แบบ
หน้าแม่
นี่น้ำนี่ ไปเบี้ยวน้ำไป เอาน้ำไป
ได้ลูกบัดนี้
เอาน้ำไป ดีดีไปให้เลยจับไปเอาจอกพร้อม
เสือเลยอยู่บ่ได้ลูก
มันจะจับกวมเกลืองเอาจ่อพอ
เอาไป
อืมแบบจริงเนี่ย
เอามาไว้หัน เอามาลูกมา
เออ
Thank you โอ้ยให้กูเลี้ยงหมาอยู่เนาะ
อืม
เอาน้ำไปให้นี่ ไปเบี้ยนี่น้ำให้แม่นี่ ไปน้ำให้แม่กินไป เอาน้ำให้แม่กินเด้อ แม่เพชรน่ะไป
เกือบเสือ
ไปให้แม่กิน
เพชรได้โอเคพี่น้องกินแล้ว เรียบร้อยกับสาบีสองคน
อิ่มเลย
ผู้ชายก็จะบ่กินก็จะบ่อยาก
ไป
เขาเลยกินแต่ผู้หญิงผู้ชายก็จะบ่มาแกงหน่อไม้
กวน เป็นไปกวน
ก็จะว่ากินแล้วกระเพาะขึ้นพี่น้องแกงหน่อไม้นะแต่ว่าเฮาน่ะขึ้นก็ยามันเฮาอยาก
ไปกวนไปกวน
ขึ้นก็บ่ละหายากินเอาเฮา นะพี่น้องโอเคละมานี่ให้จูเขาจบคลิปไว้สำนี้สก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะกินแกงหน่อไม้ยามบ่ายยามเที่ยง อยู่เที่ยงนาน้อย คอยอ้ายคือเก่าเด้อพี่น้องแซ่บหลายมื้อนี้ก็สาบีสองคน
อ่านทุกวันบ่
พบพอกันคลิปหน้าเด้อทุกค
งานทุกวันบ่
นบ๊ายบายจ้า กินเกลือเบิดปุกหนึ่งยังบ่ซาวเผ็ด